Hot Cross Bun นะครับจะเป็นขนมปังที่ถ้าเปิดฝรั่งเขาก็จะทานกันในช่วงอีสเตอร์นะครับที่ผมเอามาฝากเพราะว่า Hot Cross Bun นะครับเขาจะมีเนื้อสัมผัสที่ เด็กๆชอบนะครับโดยเฉพาะสูตรนี้เราทำเป็นรสช็อกโกแลตครับในการทำ Hot Cross Bun นะครับเราจะต้องทำตัวหัวเชื้อก่อนนะครับซึ่งหัวเชื้อของเราเนี่ยจะมีส่วนประกอบของยีสต์ด้วยครับสำหรับตัวแป้งนะฮะแป้งอันนี้เป็นแป้งขนมปังนะครับเสร็จแล้วเราก็ร่อนครับเสร็จแล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปยีสต์อันนี้เป็นยีสต์ผงนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายครับผม เสร็จปุ๊บเราก็จะใส่นมลงไปครับคนให้เข้ากันนะครับแล้วเราก็พักไว้ประมาณ 20 นาทีครับระหว่างที่คอยแป้งของสปันขึ้นตัวดีนะครับ20 นาทีเนี่ยเราค่อยๆตวงของไปเรื่อยๆได้เลยนะฮะผมใช้ผงโกโก้นะครับ เป็นสีเข้มเลยครับเพราะว่าเราอยากจะให้ตัวขนมปังของเราเนี่ยออกมามีสีช็อกโกแลตที่น่ากินนะครับนอกจากขนมปังจะเป็นตัวช็อกโกแลตแล้วเรายังจะใส่ dark chocolate chip ลงไปด้วยนะครับซึ่งอันนี้เป็นขนาดเม็ดกลางนะครับจะไม่ใหญ่มากเกินไปข้อดีของช็อกโกแลตชิพที่ต่างจากช็อกโกแลตทั่วไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็คือว่าเขาจะทนความร้อนเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่อบเสร็จเนี่ยสภาพของช็อกโกแลตชิพก็ยังอยู่เป็นเม็ดๆให้เราเห็นสวยงามตามากทีเดียวและยังอร่อยด้วยเวลาที่เรากัดโดนนะครับเอาละเดี๋ยวเราค่อยๆมาตวงกันก่อนเลยนะครับแป้งตัวเดียวกันเลยครับแป้งขนมปังผงโกโก้ครับเกลือครึ่งช้อนชาเพิ่มความหอมนิดนึงนะครับอบเชยครับ ร่อนของแห้งเสร็จแล้วนะครับน้ำตาลนะครับ55 กรัมมีเนยนะครับ มีไข่ไก่ครับ แล้วก็มาใส่เครื่องครับเราใช้เครื่องที่เขามีประสิทธิภาพในการตีนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัว Hot Cross Bun เขาเป็นขนมปังนะครับเราจะต้องใช้หัวตีตะขอครับหัวตีตะขอเนี่ยจะเหมือนการนวดไปเรื่อยๆครับเราให้เครื่องทำงานเลยครับมาเปิดสวิตช์แค่เบอร์ 3 ก็พอนะครับเนื่องจากว่าเวลาที่เราตีขนมปังนะครับจะเป็นอย่างเดียวที่เราไม่ใช้ความเร็วสูงเกินไปนะครับก็ตีให้ส่วนประกอบทุกอย่างเนี่ยนะครับค่อยๆจับตัวแล้วรวมตัวเข้ากันดีนะครับ มาดูสปันฮะจากเมื่อกี้ที่เป็นน้ำนะครับเราหยุดเดินเครื่องก่อนเลยแล้วก็ใส่เจ้าตัวสปันลงไปครับตีให้ตัว โดขนมปังของเราเนี่ยนะครับจับตัวกันดี ถ้าเรารู้สึกว่าแห้งนะครับเราสามารถเติมน้ำลงไปได้สักประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ พอแป้งเขาจับตัวดีนะครับเราก็ลดความเร็วมาที่เบอร์1ครับ แล้วก็นวดช้าๆนะครับให้แป้งเขามีความยืดหรือที่เรียกว่าอิลาสติกนะครับประมาณ6นาทีครับ ถึงเวลาใส่ส่วนประกอบที่เด็กๆทุกคนชอบแล้วนะครับเราจะใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปนะครับ85 กรัมครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับว่าโดของเราใช้ได้แล้วนะฮะสังเกตที่ตัวก้นของโถผสมเรานะครับจะไม่มีโดติดแล้วนะฮะเขาจะขึ้นมาจับตัวกันเป็นก้อนใช้ได้แล้วครับคนใช้ชามผสมนะครับขนาดใหญ่นิดนึงเพราะเดี๋ยวโดจะขึ้นตัวนะครับแล้วก็ทาน้ำมันบางๆไว้นะครับ พับข้างๆลงข้างล่างนะครับ วางลงในชามผสมครับแล้วก็หาพลาสติกนะครับอาจจะเป็นถุงก๊อบแก๊บเลยก็ได้นะครับสะอาดสะอาดวางไว้คุมด้านบนเล็กน้อยเพื่อไม่ให้หน้าแห้งนะครับพักในที่อุ่นๆเป็นเวลา1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งแล้วแต่อากาศนะครับ อากาศอุ่นๆโดขึ้นเร็วนะครับชั่วโมงเดียวเองนะฮะก็ขึ้นมาเป็นลักษณะนี้แล้วครับให้เรา นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา แบ่งแป้งเป็นทั้งหมด12ก้อนนะครับจำนวนก้อนจะมากกว่านี้ก็ได้นะฮะแล้วแต่ไซส์ที่เราอยากได้เลยง่ายๆหั่นครึ่งก่อนครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาปั้นแป้งเป็นก้อนนะครับ ใส่เข้าถาดอบนะครับถาดอบประมาณ9x12 นิ้วนะครับทาด้วยเนยนะครับบางๆครับ เพราะเราจะนำช็อกโกแลต hot cross bun ของเราเนี่ยนะครับไปพักนะครับโดยคุมพลาสติกเหมือนเดิมเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ขึ้นตัวนะฮะน่าจะประมาณสัก45นาทีก็ขึ้นตัวแล้วนะครับ45นาทีก็บวมขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับตัวซอสนะครับเราก็จะมีแป้งสาลีมีผงโกโก้แล้วก็มีน้ำตาล3อย่างครับใช้ช้อนคนได้เลยนะครับพอเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะใส่นมลงไปครับเล็กน้อยพอนะครับ ซอสนะครับก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้ครับใส่ถุงบีบนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะเข้าเตาอบแล้วตอนนี้เตาอบผม190องศาเราจะอบเป็นเวลาแค่15นาทีเท่านั้นเองครับ Hot Cross Bun ของเราได้แล้วนะครับผมจะทำเกรสนะครับใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับสมมุติว่าผมใช้เกรส2ช้อนผมก็จะใส่น้ำประมาณ2ช้อนนะครับแล้วเราก็มาละลายครับ พอละลายดีแล้วเราใช้แปรงนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับช็อกโกแลต hot cross bun นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมก็พักให้อุ่นๆก็พอรับประทานนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราเก็บไว้ในตู้เย็นได้ครับเมื่อเวลาที่เรารับประทานเราก็แบ่งออกมาจะเข้าไมโครเวฟหรือตู้อบก็ได้นะครับอุ่นให้ร้อนนิดนึงแล้วเราก็เสิร์ฟกับเนยหรือแยมรับรองว่าถูกใจทั้งเด็กเล็กเด็กโตแน่นอนครับและนี่ก็คือเมนูที่มีชื่อว่าช็อกโกแลต hot cross bun ครับ กดเลยครับกดเลยครับปุ่ม subscribe นะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ที่ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงแม้แต่สักเมนูเดียวโอกาสเดียวนะครับกดเดี๋ยวนี้เลยครับ